วันนี้พบกับช่อง Ming Medberry วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายเพลงแบบไม่พูดกันค่ะงันเราไปเริ่มกันเลยวถ่ายติดก็อย่าลืมว่าต้องเจอกับด่านอันนี้นะครับโอ้โหมันเป็นต่านน่ากลัวดีด่านน่ากลัวมากเลยสองสาม

ผิดค่ะคุณน้องมาโดนน้ำค่ะคุณทายผิดครับไปเลยครับพี่ชุบชุบชุบโอ้ยหนูชนะนะคะพี่เอินก็เป็นคนได้รับบทลองโทษค่ะเออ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 เอจังจังโอ๊ยค้นง่ายเลย ชมหน้าผู้แพ้ของเรานะครับขอดูชมหน้าหน่อยครับเอาทายเลยเพลงอะไรคะปูปูอะไรปูอะไรเ็นคุณนา รลายที่สองของเรา,าเดเรรี่ยวมดเลยประเทศไทยร้วนต้งเนั่นยชาใช่ใจจะกินน้องแมทลองเพลงอะไรครับเจประเทศไทยค่ะถูกไหมครับน้องแมทถูกไหมเย้ เบียดเบียดเบียดเลยชุบเี่แอีกแล้วค่ะอีอออะออะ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 ีบลอะอะอะเอีไม่ใช่เราให้ทายได้แค่สามครั้งนะคะคุณอย่างี้ทายทั้งคืนีเพลงมาวิ่งกับกับโอ้โหพี่เอิค่อนง่ายเลยอ่ะมาวิ่งกับกับ อ่ะแบดดึงก้าวตาเมยมันไม่โดนอ่ะเฮ้ยพี่เอิร์ลรอดเฉยเลยลูกนี้ลูกหลังไม่แตกอดเฉยลยกูไม้ไปเพลงอะไรนะคะหนูไม่เคยฟังอ่ะหนูจะอะไรนะคะเพลงอะไรเพลงอะไรก็ได้แบบมาใทยสิจะได้ไทยมาเร็วๆเพลงเพลงเพลงชาติไทยก็แล้วกันนะคะวิ่งไทย โดนแกงนะครับโดนแกงกดไลค์กดซะกไลค์ให้ด้วยวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย